วันนี้เราจะมาคุยกันถึงองค์กรหนึ่งที่ชื่อคุ้นหูคนไทยมากที่สุดเลยนะคะ เวลาพูดถึงเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนั่นก็คือปปช หรือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ แต่แทนที่เราจะคุยกันเรื่องคดีความนะคะ เราจะย้อนกลับไปที่ต้นทางเลย คือตัวกฎหมายที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวขององค์กรนี้
ครับ
แหล่งข้อมูลของเราในวันนี้ก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ครับ
เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่ากฎหมายฉบับนี้ออกแบบโครงสร้างของปปชไว้อย่างไร ใครคือคนที่มีอำนาจตรวจสอบ แล้วเขามีเครื่องมืออะไรในมือบ้าง และคำถามที่สำคัญที่สุดเลยคือ เมื่อมีองค์กรที่อำนาจล้นฟ้าขนาดนี้ แล้วใครล่ะคะที่จะมาตรวจสอบองค์กรนี้อีกที
ซึ่งการเข้าใจพิมพ์เขียวฉบับนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวบทกฎหมายที่อาจจะดูน่าเบื่อ แต่มันคือการทำความเข้าใจกลไกอำนาจที่อยู่เบื้องหลังข่าวใหญ่ ๆ ที่เราเห็นกันทุกวัน
อ๋อ
เวลาเราได้ยินว่าปปชชี้มูลความผิดนักการเมือง หรือสอบสวนโครงการเมกะโปรเจกต์ต่างๆ เนี่ย ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างตรงนี้เราจะมองข่าวได้ทะลุปรุโปร่งขึ้นเยอะเลยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ดิฉันเปิดอ่านดูแล้วเจอว่ากฎหมายฉบับปี หกสิบเอ็ด นี้เหมือนเป็นการรีบูตครั้งใหญ่เลยนะคะ คือยกเลิกกฎหมายเก่าๆที่เกี่ยวกับปปช ไปทั้งหมด แปด ฉบับ แล้วสร้างเป็นฉบับเดียวที่ครอบคลุมทุกอย่างเลย
ใช่เลยครับ เป็นการสังคายนาจัดระเบียบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้กลไกมันชัดเจนแล้วก็ทันสมัยขึ้น ทีนี้พอเราเปิดเข้ามาดูเนื้อใน สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจเลยก็คือคำนิยามในมาตรา สี่ เพราะนี่คือกุญแจที่กำหนดเลยครับว่า ปปชมีอำนาจกว้างแค่ไหน
ใช่เลยค่ะ พอพูดถึงคำนิยาม ดิฉันสะดุดกับคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ มาก คือในความรู้สึกคนทั่วไปอาจจะนึกถึงข้าราชการ แต่พอไปอ่านดูในกฎหมาย โอ้โห มันกว้างมากจริง ๆ
ครับ กว้างขนาดไหนครับ
ตั้งแต่นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี สส สว ไปจนถึงผู้บริหารท้องถิ่น หรือแม้แต่พนักงานในรัฐวิสาหกิจ คือแทบทุกคนที่รับเงินเดือนจากรัฐเลยค่ะ
การที่นิยามมันกว้างขนาดนี้ มีเหตุผลสำคัญครับ เขาเรียกว่าเป็นการขึงอวน
ให้ครอบคลุมที่สุด
ใช่ครับ เพื่อไม่ให้มีใครอ้างได้ว่า ตัวเองไม่อยู่ในข่ายอำนาจการตรวจสอบของปปช ถ้าตำแหน่งของคุณเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจรัฐ หรือเงินภาษีของประชาชน คุณก็ต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบ
ชัดเจนมากค่ะ แล้วก็มีอีกสองคำที่เป็นหัวใจหลักของข้อหาเลย คือ ทุจริตต่อหน้าที่กับร่ำรวยผิดปกติ ตอนแรกก็คิดว่าคำว่าร่ำรวยผิดปกติมันก็ตรงตัวนะ คือมีเงินงอกออกมาเยอะๆ แต่ในกฎหมายมีรายละเอียดที่น่าทึ่งซ่อนอยู่
ตรงนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนเกมเลย กฎหมายไม่ได้มองแค่ว่ามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ แต่ยังรวมถึงการมีหนี้สินลดลงมากผิดปกติด้วย
หนี้สินลดลง
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในอดีตเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตอาจจะรับสินบนเป็นเงินสด แล้วแอบเอาเงินนั้นไปโปะหนี้บ้านก้อนโตจนหมด
อ๋อ อ
ทำให้จับได้ยากมาก แต่กฎหมายข้อนี้เข้ามาอุดช่องโหว่เมื่อหึมมาตรงนั้น ตอนนี้ถ้าจู่ๆข้าราชการระดับสูงปลดหนี้สินได้ทั้งหมด ก็ต้องตอบให้ได้ว่าเอาเงินจากไหนมา
โห
มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าคุณได้อะไรเพิ่ม แต่มันคือเรื่องหนี้สินที่หายไปด้วย
เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ทรงพลังมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือเรื่องอายุความของคดีทุจริต กฎหมายเขียนไว้ชัดเลยว่า ถ้าผู้ถูกกล่าวหาหนีคดีระหว่างการพิจารณา ให้หยุดนำอายุความทันที
ถูกต้องครับ พูดง่ายๆก็คือ นาฬิกาอายุความจะหยุดเดินทันทีที่คุณหนี
หยุดเดินเลย
ครับ นี่คือเครื่องมือที่ปิดประตูตายสำหรับคนที่คิดจะหนีออกนอกประเทศ เพื่อรอให้คดีหมดอายุความแล้วค่อยกลับมาอย่างสง่างาม กฎหมายส่งสัญญาณชัดเจนว่า การหลบหนีไม่ใช่ทางออกอีกต่อไป คดีจะรอคุณอยู่ตรงนั้นเสมอ
โอเคค่ะ พอเราเห็นภาพกว้างๆของกติกาแล้ว คำถามต่อมาที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วใครคือกรรมการในเกมนี้ ใครคือคนที่จะมาเป็นคณะกรรมการปปช ทั้ง เก้า คนคะ
กฎหมายตั้งสเปคไว้สูงมากครับ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเดินเข้ามาเป็นกรรมการปปช คุณสมบัตินี่คือต้องเป็นผู้ทรงคุณวุฒิระดับ top tier ของประเทศจริง
ดิฉันอ่านคุณสมบัติดูแล้วก็อึ้งไปเหมือนกันค่ะ คือต้องเคยเป็นข้าราชการระดับสูงมากๆ
ๆ ครับ
อย่างอธิบดี ผู้พิพากษา อธิบดีอัยการ หรืออธิบดีกรมต่างๆ มาไม่ต่ำกว่า ห้า ปี
อืม
หรือไม่ก็ต้องเป็นศาสตราจารย์มาอย่างน้อย ห้า ปี คือคัดมาจากยอดพีระมิดของแต่ละวงการเลย
เจตนาก็เพื่อให้คณะกรรมการชุดนี้มีความน่าเชื่อถือสูงสุด มีความเชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย บัญชี เศรษฐศาสตร์ เพื่อให้สามารถไต่สวนคดีที่ซับซ้อนได้อย่างรอบด้าน
แต่การคัดคนจากระดับท็อปขนาดนี้มันมีโอกาสสร้างจุดบอดไหมคะ เหมือนกับว่าเราได้กรรมการที่เข้าใจการทุจริตในระดับนโยบายหรือโครงการใหญ่ ๆ แต่ท่านอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงกับการทุจริตในระดับเล็ก ๆ ที่กระทบชีวิตคนธรรมดาทั่วไปหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งกฎหมายก็พยายามสร้างกลไกป้องกันเรื่องนี้ไว้ในส่วนลักษณะต้องห้าม และกระบวนการสรรหาที่เข้มข้นมาก คือนอกจากจะต้องมีคุณสมบัติครบแล้ว ยังต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามด้วย
อ๋อ ใช่เลยค่ะ ดิฉันอ่านส่วนของลักษณะต้องห้าม แล้วเจอข้อที่น่าสนใจเยอะมาก อย่างข้อที่ชัดเจนที่สุดคือ ห้ามเป็นหรือเคยเป็นนักการเมือง สส สว หรือแม้แต่สมาชิกพรรคการเมืองในช่วง สิบ ปีก่อนเข้ารับตำแหน่ง อันนี้เพื่อกันเรื่องความเป็นกลางทางการเมือง
แน่นอนครับ ต้องตัดเยื่อใยทางการเมืองให้ขาดเป็น สิบ ปี
แล้วก็มีข้อที่เฉพาะเจาะจงอย่างห้ามเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการสื่อมวลชน เพื่อป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน แต่มีข้อหนึ่งที่อ่านแล้วต้องอ่านซ้ำ คือห้ามเป็นภิกษุ สามเณร นักพรตหรือนักบวชทำไมถึงต้องระบุไว้ชัดเจนขนาดนั้นคะ
เอ่อ เหตุผลหลักๆ ก็เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับสาธารณชนในเรื่องความเป็นกลาง และความเป็นอิสระอย่างแท้จริงครับ และกระบวนการคัดเลือกก็ซับซ้อนหลายชั้นมาก ต้องผ่านคณะกรรมการสรรหาที่ประกอบด้วย ประธานองค์กรหลักของประเทศ อย่างประธานศาลฎีกา ประธานสภา ผู้นำฝ่ายค้าน
อืม
เมื่อผ่านด่านนี้แล้วก็ยังไม่จบนะครับ ชื่อต้องถูกส่งไปให้วุฒิสภาคัดเลือกอีกทีด้วยคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่ง เป็นกระบวนการที่พยายามคานอำนาจ และกลั่นกรองอย่างดีที่สุดแล้ว
พอได้รับเลือกแล้วก็อยู่ในตำแหน่งได้ เจ็ด ปี และเป็นได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพื่อป้องกันการผูกขาดอำนาจโดยสิ้นเชิง เอาล่ะ พอเราได้คณะกรรมการทั้ง เก้า คนที่ผ่านการคัดเลือกสุดโหดมาแล้ว ทีนี้มาดูกันว่า อาวุธในมือของพวกเขามีอะไรบ้างค่ะ ปปชทำอะไรได้บ้าง
ถ้าจะพูดถึงอำนาจต้องบอกว่ากฎหมายให้เครื่องมือที่ทรงพลังมากครับ หัวใจหลักคืออำนาจในการไต่สวน ซึ่งรวมถึงการออกคำสั่งเรียกใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือคนธรรมดา ให้มาให้ข้อมูลหรือส่งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
เรียกได้หมดทุกคนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ และที่เหนือกว่านั้น คือสามารถไปขอให้ศาลออกหมายเพื่อเข้าตรวจค้นสถานที่หรือรถยนต์ได้ด้วย
โห
นี่คืออำนาจที่ใกล้เคียงกับตำรวจหรือ ดี เอส ไอ เลย เพื่อให้การรวบรวมพยานหลักฐานมันทำได้อย่างเต็มที่
แต่มีอำนาจหนึ่งที่ดิฉันอ่านเจอแล้วรู้สึกว่ามันน่าทึ่งมากค่ะ คืออำนาจในเชิงป้องกัน ไม่ใช่แค่การปราบปราม
ครับ
คือกฎหมายบอกว่า ถ้าปปชเห็นว่าโครงการหรือการดำเนินงานอะไรของหน่วยงานรัฐ มันสุ่มเสี่ยงที่จะนำไปสู่การทุจริตในอนาคต สามารถส่งหนังสือเตือนไปที่หน่วยงานนั้นกับคณะรัฐมนตรีได้เลย เหมือนเป็นหน่วย pre-crime ด้านคอร์รัปชันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ นี่คืออำนาจเชิงรุกที่สำคัญมาก คือไม่ต้องรอให้ความเสียหายเกิดขึ้นก่อน แล้วค่อยเข้าไปสอบสวน แต่สามารถเข้าไปเบรก หรือให้ข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันได้เลย แต่ในขณะเดียวกัน กฎหมายก็สร้างสมดุลไว้อย่างดีครับ โดยเฉพาะเรื่องการรักษาความลับ
หมายถึงการคุ้มครองผู้ถูกร้องเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กฎหมายกำหนดชัดเจนว่า ตราบใดที่เรื่องยังอยู่ในชั้นตรวจสอบเบื้องต้น หรือยังไม่มีการชี้มูลความผิด ห้ามเปิดเผยชื่อผู้ถูกร้องเรียนเด็ดขาด เพื่อป้องกันการใช้ปปช เป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งทางการเมือง หรือทำลายชื่อเสียงของคนอื่น
อืม
ทั้งยังเป็นการคุ้มครองคนที่อาจจะถูกร้องเรียนโดยไม่เป็นธรรมด้วย
และเพื่อตอกย้ำว่าอำนาจของปปช ไม่ใช่แค่เสือกระดาษ กฎหมายยังให้อำนาจในการขอให้ศาลออกหมายจับผู้ถูกกล่าวหาได้เลย ถ้ามีเหตุให้เชื่อว่าจะหลบหนี แสดงว่าไม่ใช่แค่เรียกมาสอบสวน แต่สามารถนำตัวมาเข้าสู่กระบวนการได้จริงๆ
ครับ
โห ฟังดูแล้วอำนาจของปปชนี่กว้างขวางและน่าเกรงขามมากจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ดิฉันว่าสำคัญที่สุดเลย องค์กรที่มีอำนาจมหาศาลขนาดนี้ แล้วใครล่ะคะที่จะมาตรวจสอบปปชเอง Who watches the watchers?
เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะอำนาจที่ไม่มีการตรวจสอบ ย่อมนำไปสู่การใช้อำนาจในทางที่ผิดได้เสมอ ซึ่งกฎหมายก็ได้ออกแบบกลไกการตรวจสอบถ่วงดุล หรือ checks and balances เอาไว้หลายชั้นมากครับ
กลไกแรกที่เห็นแล้วชอบมากคือเรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินค่ะ กรรมการปปชทุกคนก็ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินเหมือนนักการเมืองคนอื่นๆ
ครับ
แต่จุดที่น่าสนใจคือพวกเขาไม่ได้ยื่นให้องค์กรตัวเองตรวจสอบ แต่ต้องยื่นต่อประธานวุฒิสภา
นี่คือหลักการตรวจสอบไขว้ที่สำคัญมากครับ คือไม่ได้ตรวจสอบกันเอง แต่ให้องค์กรอื่นที่มีอำนาจทัดเทียมกันเป็นผู้ตรวจสอบแทน
อ๋อ
เพื่อความโปร่งใสและป้องกันการช่วยเหลือพวกพ้อง
แล้วถ้าเกิดสถานการณ์เลวร้ายที่สุดล่ะคะ คือถ้ามีคนสงสัยว่าตัวกรรมการปปชเองนั่นแหละที่ทุจริต หรือร่ำรวยผิดปกติ จะทำยังไง ใครจะมาสอบสวนคนที่มีอำนาจสอบสวนคนอื่น
กฎหมายวางทางออกไว้ชัดเจนมากครับ กระบวนการกล่าวหาสามารถเริ่มต้นได้จากหลายทาง ทั้งจากสสหรือสว แต่ที่ทรงพลังที่สุดคือ ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวน สองหมื่น คน สามารถเข้าชื่อกันเพื่อกล่าวหากรรมการปปชได้
ให้ประชาชนเป็นคนเริ่มต้นกระบวนการได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ และเมื่อมีการยื่นเรื่องกล่าวหาพร้อมหลักฐานแล้ว เรื่องจะไม่ได้ถูกส่งกลับไปที่ปปชนะครับ แต่จะถูกส่งผ่านประธานรัฐสภาไปที่ประธานศาลฎีกา
ไปที่ศาลฎีกาเลย
ครับ ซึ่งท่านจะตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระขึ้นมา เป็นกรณีพิเศษเพื่อไต่สวนเรื่องนี้โดยเฉพาะ
หมายความว่าจะมีองค์กรใหม่ที่แยกขาดจากปปชโดยสิ้นเชิง ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อสอบสวนปปชโดยเฉพาะเลย
ถูกต้องครับ เป็นการยืนยันหลักการว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย แม้แต่คนที่มีหน้าที่รักษากฎหมายเองก็ตาม นี่คือกลไกคานอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดที่กฎหมายออกแบบไว้เพื่อตรวจสอบผู้ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
พอได้เจาะลึกไปในพิมพ์เขียวฉบับนี้แล้ว ภาพของปปชในหัวเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเดิมที่เห็นเป็นแค่องค์กรที่คอยชี้มูลความผิดนักการเมือง ตอนนี้เห็นโครงสร้างที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนมาก ตั้งแต่การคัดเลือกคนที่คุณสมบัติสูงเลี้ยวเข้ามาเป็นกรรมการ การมอบเครื่องมือที่ทรงพลังให้พวกเขาใช้ทำงาน ไปจนถึงการสร้างกลไกที่ซ้อนกันหลายชั้นเพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจนั้นอีกที
ทั้งหมดนี้คือโครงสร้างตามตัวบทกฎหมายที่พยายามสร้างองค์กรปราบโกงในอุดมคติขึ้นมานะครับ คือต้องทั้งทรงพลัง มีความเป็นอิสระ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความรับผิดชอบ และพร้อมถูกตรวจสอบได้ตลอดเวลา
อืม
แน่นอนว่าประสิทธิภาพในโลกเป็นความเป็นจริงก็ขึ้นอยู่กับการบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้ด้วย แต่ถ้าดูจากแค่ตัวพิมพ์เขียวก็ต้องยอมรับว่ามันถูกคิดมาอย่างรอบคอบมากครับ
ซึ่งก็ทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อได้อย่างน่าสนใจนะคะ จากที่เราคุยกันวันนี้ จะเห็นว่ากฎหมายมอบอำนาจเชิงรุกให้ปปช ที่สามารถเข้าไปแจ้งเตือนหน่วยงานรัฐเกี่ยวกับความเสี่ยงที่จะเกิดการทุจริต
ครับ
ก่อนที่ความเสียหายจะเกิดขึ้นจริง คำถามที่น่าขบคิดก็คืออำนาจในการป้องกันแบบนี้ถูกนำมาใช้บ่อยและมีประสิทธิภาพแค่ไหน เมื่อเทียบกับอำนาจในการปราบปราม หรือการไต่สวนคดีที่เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วความสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางการต่อสู้กับคอร์รัปชันของประเทศเรากันแน่คะ